อ้าวมีการหาบกล้าพร้อมเด้อมือนี่เด้อ อ่าคนถอนก็ถอนไปถอนเสร็จแล้วก็มัดแล้วก็ หาบเออหาบไปดำได้ปะนี่ โอ้ สามัคคี สอบเสร็จแล้วก็ มาถอนกล้า อุ้ยสุดยอดเลยว่ะ นี่แหละสวรรค์บ้านนาเพิ่นว่าสวรรค์บ้านนาได้นี่ มีความสุขกับการทำนา อ้าวอย่าเตะใส่หนากันเด้อ เอามาดีๆมาดีๆ ผู้เขาไปดำมันสิบ่ได้ หลุดเอามันมัดใหญ่โพดตัวนั้นมันหลุดหน้าหลุดหลังอยู่นั่น เออเดี๋ยวก็เกิดทักษะเอง
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการดำนา จากท่านผอ.อุทัยนามเพ
<laughs> ท่านผอ.อุทัย
คุณครู ผอ.อุทัยนี่ก็กลัวดำหน่อยนึงนะคะโพกหน้ามองไม่ค่อยเห็น
โอ้ มาคือชาวอีสานคักแต่นอบาน คุณ
วิถีอีสาน
อืม
เอาอย่าเล่นแบบนั้นธนโชติ
โอ้ ออโต้ก็เอาด้วย ออโต้ก็เอาด้วย คุณ เพื่อน โอ้นายกัดแม่คือเอ็ดคักแต่ว่า
หาบกล้าไหมครูไทย
<laughs> นี่แหละชาวอีสานเป็นแบบนี้ถอนกล้าแล้วก็มีการหาบกล้า หาบกล้ามาดำหน้าบัดนี้โอ้สุดยอดเลยวิถีชีวิตของชาวอีสาน สุดยอดเลย อยู่แตะบ้านเฮานี่ก็มีความสุขแล้วชาวอีสานไม่ต้องไปไหนหรอก อ่า ทำไร่ทำนา หากินบ้านๆ อ้าวมีการหาบกล้าพร้อมเด้อมือนี่เด้อ อ่าคนถอนก็ถอนไปถอนเสร็จแล้วก็มัดแล้วก็ หาบเออหาบไปดำได้ปะนี่ โอ้ สามัคคี สอบเสร็จแล้วก็ มาถอนกล้า อุ้ยสุดยอดเลยว่ะ นี่แหละสวรรค์บ้านนาเพิ่นว่าสวรรค์บ้านนาได้นี่ มีความสุขกับการทำนา อ้าวอย่าเตะใส่หนากันเด้อ เอามาดีๆมาดีๆภูเขาไปดำมันสิบ่ได้ หลุดเอามันมัดใหญ่โพดตัวนั้นมันหลุดหน้าหลุดหลังอยู่นั่น เออเดี๋ยวก็เกิดทักษะเอง
ลำดับต่อไปก็จะเป็นการสาธิตการดำนา จากท่านผอ.อุทัยนามเพ
<laughs> ท่านผออุทัย
ผอ.อุทัยนี่ก็กลัวดำหน่อยนึงนะคะโพกหน้ามองไม่ค่อยเห็น